นี่ครับ แม่เฒ่าเพิ่น สบายดี
สบายดี
นี่ครับ มาเยี่ยมมายาม มามอบสิ่งของให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากทั้งพัดลม นี่พัดลมตัวเก่าเพิ่นนะครับ บ่มีฮอดใบพัดนี่ ตายโดนบ่พัดลมเก่าเจ้า
ตายแต่หึงเลย
ขึ้นสวรรค์แต่โดนล่ะ
ขึ้นสวรรค์แต่หึง
<laughs> พอดีโชคดีนะครับเนาะ ได้ตัวใหม่ดีกว่าเก่าอีกครับ ของไทยครับตัวนี้ นี่มอบให้เรียบร้อย มอบสิ่งของ ซื้อนม นมก็กินได้อยู่เนาะ
ได้
ซื้อนมซื้อมาม่าไว้สำรองครับ แล้วก็เครื่องใช้เครื่องครัว นี่ไปเบิ่งนี่ จะพาไปเบิ่งน้องแหวน นี่ เพิ่นก็กำลังสิแต่งกินอยู่ครับนี่ มื้อนี้มีน้องแหวนเนี่ย สบายดีน้องแหวน น้องแหวน แล้วก็น้องลี่ครับ สาวลี่ สาวลี่มากินข้าวนำ หลังจากมอบสิ่งของมอบเงินให้น้องแหวนเรียบร้อย โอ้ น้องแหวนนี่โชคดีครับ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเมตตาสงสาร ก็เลยได้มากินข้าวเช้านำเพิ่นครับ กำลังตำบักหุ่งอยู่ สูตรสาวลี่ใส่หยังแน่สาวลี่ ฮะ สาวลี่เพิ่นก็บ่ทันออกกล้องจักเทื่อ เพิ่นอาย ส่งเพิ่นก็ขาดจักหน่อยเด้อครับสาวลี่ มื้อนี้กินตำบักหุ่งกับสาวผู้ไทยบ้านนาทมครับผม นี่เฮือนครัวเพิ่น มื้อวานนี่มาถ่ายเพิ่นแล้วมีแต่แป้งนัว ผงชูรสอย่างเดียว ผมก็เลยซื้อทั้งบักพริกแหน่ ทั้งน้ำปลา ปลาแดกนะครับ มาให้เพิ่น ซื้อมีด มีดใช้ดีบ่
ดีหลาย
ดีหลายบ่
มันเข้า
พู้น มื้อนี้งามมันได้ครับ มื้อนี้ มื้อวานนี่เพิ่นมาแต่ขุดจิหล่อ บ่ทันได้ล้างหน้าล้างตา บ่ทันได้ส่วยฮอดน้ำบ่ มาออกกล้องทันทีเลย
มาแบบกะทันหัน
มากะทันหันเลยนะ แต่ว่ามื้อนี้งามแล้วครับ
หาผัวเลยลูก
ฮะ
หาผัวแล้ว
โอ้ย พอเอาแล้วสมบ่
หลายเลย
หาเฮ้ยลูก
แฮงงามปานนี้ผู้บ่าวไทยแฮงมักเลย แม่เฒ่าเพิ่นว่าหาผัวให้เลยเพิ่นว่า <laughs> โสดอยู่บ่นี่
แม่เฒ่า
โสดอยู่
โอ้
แม่เฒ่ากับลูกหลานแม่เฒ่านี่ล่ะ
บ่
เออ
ค่าดองแพงอยู่บ่สาวผู้ไทย
แพงแน่แหละลูก
เท่าใด
ทุกข์ยาก
ทุกข์ยากก็จะเอาแพงซะบ่
ว่าก็ชุ่มพอเลี้ยงมาแล้ว
นี่แม่เฒ่าเพิ่นนะ เพิ่นคือเว้าดีแต่หาผัวให้ ผู้ใดบอกให้หาผัวให้
นี่
ผู้นี้บ่
แม่นี่ล่ะ
จะเอาเท่าใดค่าดองนั่นน่ะ
หลานนั่นอยู่
งามปานนี้
ช่วงอันนั้นบ่แหละ
เท่าใด
ช่วงเพียง
100,000 มื้อนี้ผู้เฒ่านี่ ผู้นี้เว้าคือกว่านี่
อันนี้บ่จักทีบนี่
เอาเท่าใดก่อ เอา 100,000
100,000 คำ 2 บาท
100,000 คำ 2 บาท โอ้ พอเอาอยู่ตัวนี้
พอเอาอยู่
100,000 ก็ประมาณไอ้ 50 กว่าล้านเนาะ โอ้ 65 ล้าน 65 60 70 ล้าน 100,000 70 ล้านกีบ
เอาเลยล่ะลูกเอ้ย
บ่
โอ้โห ลูกล่ะ
เออ เออ นี่ครับ มาเบิ่ง ซาลี่นี่ได้ค่าดองเท่าใด ซาลี่ มีคนมาถามแล้วบ่ ซาลี่
ซาลี่ก็เอิ้นน้องอันเดียวนี่ล่ะ
บ่ อ้ายน้องกับเพิ่นนี่บ่
เออ
โอ้ สมพอมีหน้าตาคือกันเนาะ งามคือกัน
อันนั้นก็ซ้ำกันนั่นล่ะ ค่าดองกัน
โอ้ ค่าดอง 100,000 ก็พอเอาอยู่ดอก งามปานนี้
2 บาทคือกันนั่นล่ะ
ตำแซ่บๆ ได้
ใส่แป้งนัวหลายๆ ก็แซ่บดอก ไปเจ้าไปแกะไอ้นั่นมา แกะปิ้งไก่ แกะไอ้
เออ เอาไม่ได้ ผักนี่อ่ะ ตัวอีตัวลาบ
เบิ่งซาลี่ตำ คือตำเบาแท้ เอาซิมเบิ่งดู ใส่หยังแน่ เออ จะซิมเบิ่ง ใส่เบิ่งกล้องก่อนนะ ป๊าด งามเลยครับ
นั่นละ นั่นละ มีว่าเออหาบ่าวเออเขาแน่ เขายังบ่จักที่เสียง ยังบ่เห็นบ่าวจะคือ
เอา นั่นนี่เจ้าจ้าหน่อย เอาพ่อ น้ำตาลบ่มีเนาะ เอา ผู้นี้สาวลี่ครับ พี่น้องกัน ผู้นี้สาวแหวน ปีครอบครัวเพิ่นยากจนครับเพิ่นกำพร้าแม่มาแต่น้อย พ่อก็หนีไปบวชนะ อยู่นำกันสองคนกับไอ้แม่เฒ่าครับแม่เฒ่าก็ป่วย พอดีผมมาถ่ายเพิ่นเมื่อวานนี่ เลยมีผู้ใหญ่ใจบุญโอนเงินโอนซื้อของมาให้ครับ ก็เลยได้มาหาเพิ่น กินข้าวเช้าแล้วก็เลยได้กินข้าวเช้านำเพิ่นซะครับนี่ กินข้าวเช้าแล้วก็จะฟ้าวกลับ เดินทางกลับ
กินข้าวก่อนเด้อ
ลาบเป็ดใส่ให้เพิ่นแหน่เพิ่นอยากกินลาบเป็ดแม่เฒ่า
เด็กจะตัวยังไม่ได้แล้วเรากินน้ำหลัง
ฮะ บ่กินนำกันซั่นบ่
โอ้เพิ่นบ่กินดอก
เออสั่นๆเอาบ่ต้องแกะดอกให้เอาลาบเป็ดให้เพิ่นโลดซั่นถ้าเพิ่นบ่ทันได้กินน้ำหอมเฮา เอาไว้ให้เพิ่นโลดเฮาแกะแต่อันน่ะ แกะแต่ไอ้ไข่น่ะไข่ลูกเขยน่ะ เออลาบเป็ดให้เจ้าผู้เดียวโลดเด้อถุงหนึงนี่เด้อ กินให้เบิด
เดี๋ยวเรากินนี่ผู้เดียว
อืม
มันกินเนี้ยกินน้ำหวน
เออกินข้าวเช้าแล้วบ่เจ้า
ยังแล้ว
นั่นมันสวยเลย
มีบ่ฮักยาเชตาลูก
ยาอีหยังล่ะ
ยาตาเจงลูก
บ่ บ่ได้ มีแต่อันนี้แล้ว ยาดมนี่ล่ะวิ่งเวียนอยู่บ่ เอายาดมให้ วิ่งเวียนบ่นี่
เวียนคือกันนั่นล่ะ
หาได้ยายอดตาเงินแจงเนี่ยบ่มีบ่ว่า
บ่ได้เอามาแล้วยาหยอดตา
มาชุดหน้ามานี่เด้อลูก
เออ นี่ หงทอง หงไทยบ่ หงไทย นี่ ยาดมนี่ แก้วิงเวียนนี่
เออ
ของดีเด้นี่
เออ
อยู่ไทยเขานิยมใส่
อยู่ไทยมันก็แม่
Good morning.
ชี้เชื่อบ่ลูก
โอ้ สวีเดน สวัสดี เอาแกะให้ดมได้เลยย่ำเจ้าวิ่งเวียนศีรษะ
มันมายามใหม่ละเด็ดได้
นี่ก็วิ่งอยู่เหมือนกัน
เอาดมเบิ้ง ดมเบิ้งหงไทยของดีเด้อนี่ เจ้าแกะเบิ้งก่อน หมุน หมุนฝา หอมบ่ หอมเลย ย่ามตากแดดตากหยังอย่าเป็นลมนี่ดมเลยครับ เป็นสมุนไพร
ผักเนาะ
คนไทยนิยมใส่ตัวนี้
ตัวเฮาอันนั้นเลย
ยาวเลยเฮาครับ
คุณครับ
ชาเลยเนาะ
อ่ะ เอามาเลยก็ได้
ห่อข้าวไว้นะ
เอามากินดิ
มันหอมหรือดึงไปพุ่นบ่ มันแดดเด้อเออ ดึงไปพุ่นก็ได้ เออ เออ อ่ะ
บ่จักที่เพียงลูกเอ้ย
เออ ฮู้จักอยู่ดอก เก่งปานนี้ อยู่ผู้เดียวจนได้
เออ ได้กัน
สวัสดีตอนเช้าครับ มาหาน้องครับผม พอดีมี มาสาลี่ มากินนำกันเลย บ่ต้องอาย คนกันเอง งามปานนี้ เดี๋ยวจักหน่อยจะหาแฟนให้เด้อนี่
หาลูกอุ้ย
เอาว่าพร้อมกันเด้อ แผ่นนะ
<laughs> อ่ะ พี่ครับ พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญครับ เพิ่นได้โอนเงินแล้วก็ให้ซื้อของซื้อพัดลมมาให้น้องครับ ก็มอบเรียบร้อยแล้ว ปุ่นบักหลายหนึ่ง เออ บ่ยากนี่ล่ะ ก็กินนำกันนี่ล่ะ เอ้า กิน เอาส่วนนะ
มาเด้อ กินตำบักหุ่งนำกัน
กินแต่ตำบักหุ่งเด้อครับ เพิ่นบ่ให้กินไอ้นี่เด้ดิ เอาสาลี่ส่วนนะ
ตำบักหุ่งเด้อ
เอา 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 กินโลดซั่น เอา กินเลย
แต่คนบ่เคยผ่านเหมือนกัน
กินโลด กินโลดนะ ชูไม่ได้ตายนะ
เดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวแล้วซะก่อนเด้อ เดี๋ยวครับจั่งคุยกัน เพิ่นยังอายกิน เดี๋ยวกินข้าวบ่แซ่บเด้อครับ เดี๋ยวผมจะขอลงไลฟ์ก่อนเด้อ เดี๋ยวจั่งมาคุยกับเพิ่นจักหน่อย